ยังไงล่ะครับพี่ๆท่านใดที่ติดตามในไลฟ์เมื่อวานบอกแล้วไงว่าในไลฟ์มันแจ่มจริงๆพี่ท่านใดที่ติดตามคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่ามันเต็มข้อขนาดไหนนะเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะสโลวาเกียโปรตุเกสอาร์เจนตินา <coughs> นี่ยังไม่รวมนะทางด้านนะครับอิรักนะโอ้โห และก็ยังไม่รวมนะตัวทางด้านรัสเซียศรีลังกาบอลไวๆที่ให้ไปเมื่อวานนะแหมหวานปากดีจังเลยเมื่อวานพี่ๆท่านใดติดตามคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะเอาล่ะไม่พูดเยอะแล้วกันวันนี้4 โมงเจอกันที่เดิมส่วนพี่ๆท่านใดนะที่ติดตามอยู่แล้วนะหรือยัง <coughs> ติดตามหน้าช่องไม่ได้ติดตามในไลน์นะรีบลองเปิดใจมาดูในไลฟ์ได้แล้วนะพี่ว่ามันแจ่มขนาดไหนนะครับไม่พูดเยอะ4 โมงเราไปลุยกันครับเอาล่ะวันนี้นะคู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะต้องบอกว่าช่วงนี้นะพักหายใจจากพรีเมียร์ลีกลาลิก้าบุนเดสลีก้าอิตาลีนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านเยอรมันก็พักก่อนนะครับเอาละเรามาลุยบอล ที่มันต้องบอกว่าเป็นบอลทีมชาติบ้างดีกว่าเพราะคู่นี้ก็น่าสนใจนะวันนี้จะเป็นทางด้านฝรั่งเศสนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างทางด้านอิตาลีนะครับต้องบอกว่าคู่นี้แม่ง เคี้ยวกันไม่ลงแน่ๆนะเพราะว่าต้องบอกว่าคุณภาพนักเตะของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เป็นรองกันเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าวันนี้จริงต้องเลือกข้างแนะนำมองทางด้านฝรั่งเศสได้เลยนะครับเพราะต้องบอกว่า ฝรั่งเศสเนี่ยวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะแล้วต้องบอกว่าฟอร์มฝรั่งเศสเนี่ยถ้าใครที่ติดตามในนัดยูโรเนี่ยต้องบอกว่าแหม่คู่นี้แม่ง ฝรั่งเศสยังยืนเหนือกว่านิดหน่อยนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่ากำแพงเปิดมาเนี่ยค่อนข้างสมเหตุสมผลเลยแนะนำมองฝรั่งเศสเจ้าบ้าน 075 มีแน่นอน1ตุงนะครับเอาละไม่พูดเยอะติดตามกัน4 โมงแล้วกันวันนี้ปัดขวามาได้เลยส่วนพี่ท่านใดติดตามแล้ว4 โมงที่เก่าเวลาเดิมมาครับเอาละวันนี้ผมกรเนอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ